ต่างทางด้าน สุนทรียะกับ วิทย์กับศิลป์เนี่ยมันก็ เป็นความต่างที่มัน harmony กันอยู่ มันต้องเห็นความต่างของมันแต่ว่าอย่างที่บอกอันนี้มันเด็กๆเราไป ขยายความแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าตัวข้อมูลของเขาไม่พอเด็กนี่มีข้อที่พิเศษกว่าผู้ใหญ่ตรงที่ว่าไอ้ตัวปนเปื้อนมันน้อยค่านิยมทางสังคมทางครอบครัวหรืออะไรต่างๆนะมันเติมเข้ามาอยู่เรื่อยๆใช่ไหม เด็กกลัวแมลงโดยที่บางชนิดไม่เคยเห็นเลยแต่กลัวไปแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงซึ่งมันก็เลยเป็นเรื่องที่จะต้องให้เขารู้จัก ที่จะทำให้เขาเข้าถึงไอ้ตัว ความจริงนี้ไอ้ความจริงตัวนี้มันเป็นชุดเหตุและผลที่เราอาจจะต้องใช้ศัพท์ว่า cause and effect ไม่ใช่ rational ไม่ใช่ ความเป็นเหตุผลโดยการคิดแต่เหตุผลโดยการประจักษ์ให้ทำบ่อยๆตัวนี้มันจะลงไปที่ senses เลยซึ่งอัตโนมัติอ่ะคือเหมือนเราถีบจักรยานอ่ะโค้ช5คนก็บอกอย่างงู้นอย่างนี้พอตอนที่เราปฏิบัติจริงเราไม่มีเวลาที่จะมานั่งแบบขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3ตรงนี้นะล้มก็ต้องล้มแหละแต่ท้ายสุดเนี่ย self learning อ่ะไอ้ learning curve มันก็จะซึ่งอันนี้แหละมันไม่มีทางที่จะ หลีกเว้นไอ้ภาคปฏิบัติได้ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวกิจกรรมเด็กของเราเนี่ยมันจะมี output หมดเลยไม่ใช่แบบเป็นแค่ความทรงจำแต่ว่าในเรื่องของไอ้วิธีไอ้กระบวนการคิดน่ะมันเป็นเรื่องเป็นธรรมชาติกระบวนการแต่ว่าคิดยังไงให้ได้ความรู้อันที่หนึ่ง อันที่สองคือ คิด ใช้ความรู้ที่ได้ มันก็เลย ถ้า แยกสองลักษณะก็คือคิดให้ได้ความรู้กับคิดใช้ความรู้คิดให้ได้ความรู้เนี่ย มันมีกระบวนการ คือเรารู้ไม่ได้รู้ด้วยนิ้วด้วยหูตัวรู้เนี่ยคือคำว่าวิญญาณเนี่ยสัญญามันคือ
สำนึก อะไรอย่างเงี้ย
Data แต่ว่าการ compose data มันคือตัวสังขารเขาเรียก mental activity มันก็จะแยกเป็นความรู้คือสิ่งที่ถูกรู้กับตัวที่มันเป็นปฏิภาณใช่ไหมคือตัวที่มัน ที่ว่า wisdom อ่ะ wisdom มันเห็นตอนที่เรา action แก้ปัญหาได้อะไรพวกนี้เฉยๆเราจะไม่เห็นมันแต่มันอยู่ตรงนั้นน่ะมันอยู่ somewhere แต่มีอยู่จริง สังเกตธรรมชาติเนี่ยยังคำถามก็ยังอยู่ที่ว่าสังเกต
แต่ถ้ามันมี คือถ้ามัน ไปปุ๊บราคามันจะขึ้น เด็กมันจะเด็กเขาจะ
ไปเพื่ออะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ค่าใช้จ่าย
ถ้าเราสามารถที่จะ
ต้อง ต้องทำเอง
เอาไอ้ตัวชุดความรู้ของธรรมชาติเนี่ยไปสู่การ apply ได้แล้วการ apply เนี่ยจะ apply
ให้เห็นว่ามันมีค่า คือกลไกมันประกอบไปด้วยการ detect ใช่ปะ
ไปเป็นอะไร
แล้วก็มอเตอร์
เนี่ยฮะอันเนี้ยถ้าเรามองเราก็จะเห็นว่า
เห็นอวัยวะ แต่อวัยวะคือล้อ
มันเป็นเรื่อง
อย่างเงี้ย
จะทำได้ต้องมีความรู้แต่ว่าสำหรับผมพอมาเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยผมอยากจะให้มันเกิดกระบวนการเข้าใจระหว่าง
การเคลื่อนที่ของมัน
pure science ไป applied science ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยว่าเริ่มด้วย เราเตรียมพื้นฐานบางอย่างให้เข้ามาเช่นการใช้ตาสังเกตใช้หูสังเกตเสียงใช้จมูกสังเกตกลิ่นใช้ผิวกายสัมผัสไอ้เรื่องของความนุ่มความละเอียดความร้อนความเย็นอะไรต่างๆนานาพวกเนี้ยไอเนี้ยเราสังเกตจากตัวธรรมชาติล้วนแต่ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะสมมติว่าถ้าเราจะสร้างตาหรือหูเทียมขึ้นมาเพื่ออย่างในธรรมชาติแมลงหรือสัตว์อื่นก็มีเหมือนกันกับเรานะครับตามีหูอะไรพวกนี้นะ แต่ของมันเนี่ยมันจะใช้แค่2ฟังก์ชันใหญ่ๆคือฟังก์ชันของการหาอาหารหรือ matching นะฮะผสมพันธุ์ เราก็มาใช้สมมติว่าจะให้มันเคลื่อนที่แล้วจะไปชน
ของเป็นอวัยวะที่เรามองได้ ไม่มีแขนกล
มันก็อาจจะมีส่งสัญญาณแบบว่า
เป็นเก็บได้ไหม
หยุดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะอันนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่เราเอามา apply ก็อยู่ในตัวฟังก์ชัน
ได้ไหมอะไรเงี้ยเราอาจจะสร้างคนบางอย่าง หรือถ้าเป่าหรือถ้าจับฉีดน้ำ
หลักๆตรงนี้อยู่ทีนี้เซนเซอร์ของเราอ่ะมันมี
อย่างเงี้ย
ทางกายภาพมันมีอยู่5นะมีตา มีหู มีจมูก มีลิ้น มีกายสัมผัส5ตัวที่เป็นทางกายภาพแต่เวลาที่ประมวลผลเนี่ยมันใช้จิตอ่ะ
อุปกรณ์แล้วเรา
มันปลอดภัยไม่ปลอดภัยชอบไม่ชอบอะไรต่างๆนะมัน ไม่เกี่ยวกับตาอย่างเดียวแล้ว
ดึงความพิเศษของสิ่งมีชีวิตอย่าง ค้างคาวหรือโลมามาใส่ไว้ในหุ่นยนต์ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าอันที่เป็นกิจกรรมที่พี่ทองอูบอก เรื่องของให้เด็กทดลองเรื่องของการใช้เสียงกับเสียงสะท้อน อันเนี้ยแสดงว่าก็น่าแต่มันก็คือพื้นฐานมันยังต้องใช้เรื่องของ observation เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ